Hi สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับยูนะคะในเกม ห้องเล็กที่ไม่เล็กนั่นเองนะคะ part ที่แล้วทำแบบหนักหน่วงมาก part นี้ก็คิดว่า น่าจะไม่หนักหน่วงเท่า part ที่แล้วแล้วหรือเปล่า แต่ยังไงก็ตามแต่นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะคะ part 1 part 2 part 3 part 4 4.1 นะคะ แล้วก็มา 4.2 นี้ก็ ไล่ตามกลับไปดูได้นะคะ หรือว่าจะไม่ดูตามลำดับก็ได้ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ไม่ได้มีเนื้อเรื่องเนาะ แต่ละด่านมันก็ ถามว่ามีเนื้อเรื่องไหมมันก็มีแหละแต่มันเป็นเล็กๆเล็กๆน้อยๆไง ถ้าดูข้าม chapter มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อผู้รับชมอยู่แล้วเนาะ แต่มันส่งผลต่อผู้เล่นเนี่ยแหละ เอาเลยค่ะทุกคนมาเป็นกำลังใจให้ยูด้วยนะคะ กับ part นี้นะคะว่ายูจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับเกมนี้นะคะ ซึ่งรู้สึกว่ายิ่งไปลึกเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งยากมากเท่านั้นนะคะ ยังไงมาเป็นกำลังใจให้ยูด้วยนะคะ ไปเลย เรายังอยู่ที่โบสถ์เหมือนเดิมนะคะ เรายังอยู่ที่โบสถ์เหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ได้ไปไหน เพราะว่าอย่าง part ที่แล้วเราก็หาในโบสถ์ อันนี้ก็คือเรามาใต้โบสถ์แล้วเนาะ worker 1นะคะ เขียนถึง worker 2นะคะ บอกว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคือทำไว้ได้เจ็บแสบมากเลยนะ ดังนั้นอาทิตย์นี้คือถึงตาเขาบ้างแล้วที่จะ เหมือนโชว์ศักยภาพอะขอให้โชคดีแล้วกันนะ 555 โอเค ไป เข้าไม่ได้ มันปิดอยู่ อ้าว ได้กุญแจมา1 ดังนั้นกุญแจใช้ห้องนี้แน่นอน อะไรวะเนี่ย โอ้ย my god อะไรเนี่ย คือมีวาล์ว ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 วาล์ว มีวาล์ว 7 วาล์ว มีท่อ สีเขียวๆนี้คือเป็นท่อ ทางออกอยู่ตรงนี้ ทางออกอยู่ตรงนี้ และเราอยู่ในห้องนี้นะคะ ห้อง power 3 F4 F5 6 F7 โอ้ my god ไปค่ะทุกคน เรามาจากทางนี้ใช่ไหม เราไปซ้ายก่อน อันนี้เป็น ไอ้นั่นแน่เลยอะ หมุนแล้วได้อะไร ไม่รู้หมุนไว้ก่อนแล้วกัน โอเค เราห้องนี้ไปไม่ได้ ไปห้องนี้ ห้องนี้ก็คือกลับมา โอ้ มันพังนะ เราต้องหาวิธีที่จะปิดแก๊ส ต้องหาวิธีที่จะปิดแก๊สใช่ไหม คือตอนนี้ยูงงว่า ห้องนี้คือห้องที่มีไฟพ่น ห้องนี้คือห้องแก๊ส อันนี้คือห้องเริ่มต้นเราไปซ้ายแล้วเนาะ ก็ เรามาทางด้านนี้ ถัง ไม่มีอะไร ทางล่างไปไม่ได้ มาทางนี้ <coughs> ทางนี้มีทางไปต่อ ประตูเหรอ น่าจะเป็นรหัสนะคะ งั้นเรามาทางนี้ก่อน ทางนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไร นี่เรากลับมาทางเดิม งั้นเราพุ่งมาทางนี้ละกัน โอเค งั้นมาห้องนี้ งงจัด ห้องวาวเหรอ อันนี้เราเหมือนปิดไปแล้ว แสดงว่าไม่ใช่ที่นี่ เอ้ยทุกคน ช่วยเฮาด้วยเฮางง มันปิดแฮะ อ้าว ห้องวาว2อัน อ่ะ ปิดวาว หรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะ ห้องล็อก ห้องวาว2 วาว2อยู่ตรงนี้ นี่กลับมานี่ นี่วาว1เอ๊ะ นี่ห้องอะไรหนอ ปิดอยู่ ได้ไม้พาเลทเหรอ เอามาต่อตรงนี้แน่เลยอะทุกคน เนี่ย ต่อเพื่อที่จะ ไปเอากุญแจแต่เราไปเอาไม่ได้ไม่งั้นโดนใบพัดตัดหัวแน่นอนเลย เอ๊ะ มีประตูตรงนี้คือประตูอะไรอะ อ๋อ ต้องกดให้ติดเหรอ อ้าว โอเค ในนี้คือ อะไรดูสิ เดี๋ยวนะ คืออะไรอะ ต้องกดให้ติดให้หมดเหรอ โอ้ย ได้แล้วกว่าจะได้ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ได้กุญแจค่ะ ไม่มี ตรงนี้มีอะไรเปล่า ไม่มี ในกล่องนี้ล่ะ ไม่มี กล่องนี้ กล่องนั้น ไม่มี ถังล่ะ โอเค ไม่มีอะไร ห้องนี้เรามาแล้วนะคะ หรือว่าเราต้องใช้กุญแจ ได้แล้ว ตู้มีอะไรไหม ไม่มี โอเค มีอะไรอ่ะ โอ้ย แม่เจ้า ไม่เล่นหมากรุกเหรอ โอเค จากไอเวิร์ก1นะคะ <coughs> ส่งมาหาเวิร์ก2อีกแล้ว เขาบอกว่านี่เป็นกฎของเกมนี้ที่จะเล่นนะคะ มีทั้งหมด3ข้อด้วยกัน คือข้อแรกเขาบอกว่า ขาวต้องเดินก่อนนะคะ แล้วผู้เล่นถัดไปถึงจะได้เดิน การเดินทุกครั้งเนี่ยจะมีการเขียนสัญลักษณ์เอาไว้นะคะ D2 ถึง D4 ดังนั้นใครแคร์ล่ะว่าเราอ่ะจะเดินชิ้นส่วนจากไหนไปไหนใช่ไหม ชิบหายละ อันนี้คือเป็นกล่อง เอาจริงดิ ขอดูหน่อย ขาว เขาบอกว่า ขาวได้เดินก่อน ใช่ไหม ขาวเดินก่อนนั่นหมายความว่า ตัวที่เดินไปต้องเป็นตัว H หรอ เดิน H ไป หรือเดิน E ว่ามันไม่น่าจะเดินไกลขนาดนั้น ใครที่เคยเล่นหมากอะเนาะ น่าจะเดิน ตัวนี้มาละ ถูกละ E ไปที่ 4 ขาวเดินก่อนนะ E ไป 4 จากนั้นตาดำเดิน ดำก็จะเดิน ดำจะเดินเอาตัวไหนมาวะ ดำเดินม้าออกมาเหรอ ม้าเดินเป็นตัว L ดำเดินมาออกมา แล้วตาสีขาว สีขาวเดินมานี่ งั้นขาวก็ต้องกินเบี้ยดำดิ งั้นแสดงว่าเบี้ยดำต้องเดินก่อน ก็ต้องเป็นแถว H เดินก่อน H เดินไป5 เพื่อที่ขาวตัวนี้จะมากินในแถว5 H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  เดินไป5 เพื่อที่ขาวจะมากินตัว5 แล้วขาวต้องเดินจากขาวอยู่ที่ H ตอนนี้ขาวอยู่ที่ H 5 โอเค ขาวก็อยู่ที่ H 5 เหมือนกัน ใช่ป่ะ ไม่รู้นะ ถ้าขาวไม่ได้อยู่ H ถ้า H 5 ไม่ใช่ ก็ต้องเปลี่ยน เราก็ต้องไปหาจุดกำเนิดของขาว ขาวอยู่ H 5 แล้วก็เราต้องไปดูม้า ม้าเดินเป็นตัว L แสดงว่าม้าอยู่ G ก่อน ม้าอยู่ G8 แล้วเดินไป F6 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 5 6 เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คือพ่อยูเคยสอนเล่นไอ้หมากอะไรแบบเนี้ย คือเขาไม่ได้สอนหรอกเราเหมือนมันปิดเทอมพักร้อนไม่มีอะไรทำไปอยู่ด้วยกันน่ะ มันไม่มีอะไรทำ อันนี้คือห้องนี้ที่เราเข้ามา แล้วมันมีแค่หมากรุกอะ เราเลยแบบไปเล่นหมากรุกกันไหม อันนี้ปิดเหรอ ไปไม่ได้ นี่เรากลับมา ถ้าเราไปต่อนี่ งั้นเราออกมานี่ เราออกมาข้างนอก สิ่งที่เราต้องหาคือ เราต้องหาวาล์วอะทุกคน ไม่มีอะไรว่างเปล่า โอเค กล่องอะ ไม่มีอะไรกล่องเนี้ย เราเจอไม้ขีด ถังขยะไม่มีอะไร ในกล่องไม่มีอะไร กล่องเนี้ย กดไม่ได้แล้ว อะ เราพลาดตรงนี้ไปได้ยังไงอะทุกคน เราพลาดตรงกล่องนี้ไปได้ยังไง ไม้ขีดไฟอะ แสดงว่าเราไม่ได้เลื่อนดูหมด ถ้าคลิปนี้นานต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน เราต้องไปหาอะไรมาหมุน อันนี้เราไปได้หรือยัง ยังไม่ได้นะคะ แล้วนะ เมื่อกี้มันเห็นอะไรแวบๆ อ๋อ ห้องนี้เราไปแล้ว นี่ไง ไอห้องหมากรุก ทางนี้ ห้องวาล์ว1 สโตร์รูมเราไปแล้ว อันนี้คือเริ่มต้น เริ่มต้นคือตรงนั้น เริ่มต้นคือไซส์นี้ นี่เรามาที่ไหนเนี่ยทุกคน ช่วยบอกอยู่ที นี่ห้องเป็ด คือตอนนี้ไม่ใช่แล้วหรอก แม่งหลงทาง สโตร์รูมอยู่นี่ เราต้องไปห้อง power อันนี้เปิดได้ปะ ไม่ได้เหรอ ต้องกลับไปหาห้อง power ค่ะทุกคน เราต้องไปเริ่มต้นตรงนั้น เพราะยูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหนไปตรงไหนเนี่ย Danger Room Danger Room คือห้องนี้ Gas Feeding ตรงนี้เราไปหมดแล้วปะ เราต้องไป Power Room ออกจากนี่ไปเลี้ยวซ้าย ออกนี่ไป F2 ตรงนี้คือ F2 งั้นไม่ใช่ อะ อันนี้คือเรายังดูไม่ครบเหรอ อ้าว เราไม่ได้ดูตรงนี้เหรอ ให้ตายเถอะ นี่คืออะไรตู้เกม เอ๊ะ อะไรอะ Solution Example กดเหรอ 2 2 1 1 1 2 3 อ๋อ ก็คือ ถ้าเป็น2 ก็คืออยู่ติดกัน2อัน แต่ถ้าเป็น1ก็คือต้องอยู่แค่ตัวเดียว ถ้า3ก็คือต้องอยู่ติดกัน3อัน เข้าใจถูกหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ งั้นเราลองเริ่มจากอันง่ายก่อน 2 2 เว้น2 ก็ต้อง2เว้น2แบบนี้ ถูกปะ แล้วก็ 2 เว้น 2 โอเค 2 ครบนะ ทั้งบน ทั้งซ้าย บนนอนครบ งั้นต่อมาเรามาที่ 3 3 แนวตั้ง 3 1 2 3 3 3 โอเค ที่เราทำแถวล่างสุดไปได้เพราะมันมี1 ถูกต้องปะ 3 แนวนอน 1 2 3 1 2 3 โอเค เหลือ 1 1 ต้องอยู่อันเดียวก็ได้แค่มุมมาดิ ใช่ปะ ไม่รู้อ่ะ ใช่ไหม เนี่ยก็เขาทำ2เป็น2 2เป็น2 3เป็น3 1เป็น1ยูว่าใช่แหละ มโนจัดจัด นี้เราอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เราอยู่ห้องนี้แล้ว มันเป็นทางสี่เหลี่ยม เราเจอห้องนี้ ซึ่ง ยูว่าอันเนี้ยใช่ 2 2 แล้วก็2แนวนอน 3แนวตั้ง แล้วก็1 เย้ โอเค เข้าไป เป็นหัวแก๊ส3 ตอนนี้เราอยู่ในห้องแก๊ส feeding นะคะทุกคน แก๊ส feeding เราต้องหมุนแก๊สถูกต้องไหม เราต้องปิดวาล์วแก๊ส โอเค ปิดวาล์วแก๊ส โอเค ขอดูรอบๆก่อนเผื่อพลาดอะไร มีตู้ เราเจอที่หมุนแล้วทุกคน มาห้อง store room เราต้องไปห้อง power ดังนั้นเราตรงมาตรงนี้ โอเค เราต้อง ปิดไฟ โอเค ได้เรียบร้อย ตรงนี้เราอยู่ในห้อง power นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในห้อง power กันทุกคน โอเค เข้ามาในห้อง power แล้วมีอะไรให้กูทำอีกเนี่ย ฮะ อันนี้เหมือนเรามีกุญแจ โอเค ก็บอกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างหายไป คันโยกเหรอ ต้องไปหาคันโยกอีกกูชีวิต ตู้อะไรอ่ะ เก็บได้ไหม ไม่ได้ ตู้เนี้ย เก็บไม่ได้ นี่รหัส รหัสอะไรวะ แก้วน้ำเหรอ ดูสิ อ๋อ ถ้าใช่มันจะไอ้นี่เหรอ เลข4ตัวเหรอ เอ้ย ตรงนี้หรือเปล่าทุกคน 1 2 3 4 แน่นอนเลย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเลขไหนวะ หรือว่า เดี๋ยวนะ หรือว่าเราต้องนับขวดเหรอ 1 2 3 เอ๊ะ มันมีอ้วนกับผอมอ่ะ นับสีฟ้าไปก่อนแล้วกัน 1 2 3 3 อัน แล้วก็ต้องบวกอันนี้ด้วยปะ เอาลองบวกอ่ะ 4 นะ อันนี้มี4นะ เอาแบบโง่ๆเลยนะทุกคน แบบโง่ๆเลยนะคะ ไม่ต้องคิดอะไร ว่าต้องไปหากระดาษมาแล้วก็ต้องมาไขรหัสอีกแน่เลย มันไม่น่าจะง่ายขนาดนี้ อันนี้ก็ไม่ง่ายนะ ต่อไปเป็นขวดเขียวใช่ป่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ขวดเขียว ยูมันโง่จังวะ บวกอันนี้เป็น9 เอางี้เลยเหรอยู เออ 4 9 แล้วก็ขวดแดง แดงเทา เออ เอามันอย่างเงี้ยแหละ แดงเทามี1 2 3 4 อันสุดท้ายต้องนับกระดาษทิชชู่เนาะ บวกอันนี้เป็น5นะคะ ก็เป็น5 4 9 5 แล้วเราต้องนับกระดาษเช็ดชู่ โอเค กระดาษเช็ดชู่มี1 2 3 4 5 6 7 7 บวกกับอันนี้เป็น8เฮ้ย เฮ้ย อุ๊ย ภูมิใจในตัวเอง ภูมิใจจริงๆเลย อันนี้คือเป็นห้อง F2 ยูจำได้ว่ามีไอ้นี่นะ มีกุญแจอะ F1 F2 หยุด เออ เราต้องไป F2 ค่ะทุกคน เราได้ที่ขันน็อตมาแล้ว ดังนั้นเราก็ต้องกลับไปที่ห้อง ไม่ใช่ ไม่ใช่นี้ ห้องนี้ เพื่อเอาอันนี้มาใส่ค่ะ เรียบร้อย อึ๊บ แล้วไงต่อ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาปิดกล้อง F5 ซึ่ง F5 ตรงเนี้ยเราต้องเข้าไปทาง F5 ถูกปะ ดังนั้นเราต้องไปทาง F4 ตอนนี้เราออกมาหน้าห้อง Power Room มาหา F1 ทางนี้ ตรงนี้เราเข้ามา F1 แล้ว F1 คืออันนี้นะคะทุกคนเนี่ยไอใบพัดอะ F1 ตรงไป อันนี้ F2 ที่เรามาเอาคันโยก นี่ F3 แล้วก็นี้ F4 F4 มันทะลุมา F5 นะคะ อ้าว โอเค ทะลุมา F5 เสร็จปุ๊บ เอาไม้ออกก่อน เราได้กุญแจห้อง First Aid Kit เราไม่น่าจะต้องใช้ ได้กุญแจห้องสีเหลืองนะคะ ตรงนี้จะเป็นพัดลม F6 กับ F7 นะคะ นี่ F6 กับ F7 อยู่ทางนี้ ออกประตูมา F6 F7 เรามาโผล่ตรงข้างล่าง ข้างล่างโบสถ์ที่มีไอ้นี่2อันนะคะ ห้องนี้ใช่ไหม โอเค เราได้กุญแจมาเปิดห้องนี้นะคะ เราได้แก๊สเหรอ อ่ะ ออกมา น่าจะต้องเอาไประเบิดที่ เนี่ย อยู่ต้องมาเดินใหม่อ่ะ ไม่งั้นยูจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน ยูต้องมาที่บันไดขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ ชิบหายแล้ว มีอะไรให้เล่นเยอะไปหมดเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ ต้องทำให้มันโอเวอร์โหลดเหรอ อ้าว ได้แล้วทุกคน โอเค มันจะมีแบบตัดไปตัดมานะทุกคน เพราะว่าบางครั้งอ่ะ ยูคือแก้นานมาก ยูก็เลยต้องตัดมาตรงที่แบบ ยูแก้เสร็จแล้ว โอเค เราออกมาห้องนี้นะคะ ก็จะมีตัดไปตัดมานะ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ โอเค ระเบิดแล้วไงต่อ เข้ามาข้างในค่ะ ไม่สามารถเห็นอะไรได้เลย จุดไฟได้ไหม โอเค จุดไฟได้ค่ะ แล้วก็อันนี้มีอะไรอะ อะไรสักอย่างที่ต้องให้เราหมุน มีกากอยด้วย เอ๊ะ มันมีสัญลักษณ์ค่ะทุกคน N มีสัญลักษณ์ N N E S มันโดนทำลายไปแล้ว ว่าโดนระเบิดเราหรือเปล่า โดนระเบิดเราแน่ๆเลย อันนี้ W W เราอยู่ในห้องด้านล่างตรงนี้นะคะ ดังนั้น N มันต้อง คนละทิศคนละทางถูกต้องปะ N คือคนนี้ ดังนั้นทิศเหนืออยู่ฝั่งนี้ เหนืออยู่นี่ W ไปฝั่งนี้ แล้วก็ S S N E เดี๋ยวนะ เราก็เหลือแค่หมุน คน ไม่ใช่ อันนี้ S มันอยู่ด้านใต้ถูกแล้ว เราต้องหมุนอันนี้ อ้าว โอเค ได้แล้วค่ะ แล้วก็ จุดไฟเหรอ โอเค นี่คืออะไร สมุดบันทึกของเก่าๆ เก็บอะไรได้บ้าง ไม่ได้เลย มีจดหมายค่ะ คุณฟิกเนี่ย พวกเราได้เจอคุณสโตน ที่จะบอกเรื่องแล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่ว่าพวกเราเนี่ย ก็พยายาม ที่จะหาเหมือนจะเอาไปทำโปรเจกต์โอลิมปัสนะคะ อาจจะต้องไปตามหาที่บ้านของตัวเจ้าของเอง โอเคค่ะ เราได้เหมือนเป็นการ์ด เราได้เป็นการ์ดมาค่ะ เหมือนจะเป็นบัตรผ่าน ตรงนี้มีแผนที่ด้วยนะคะที่เราจะต้องไป มันน่าจะอยู่บนภูเขา ตรงที่แมปมันมาร์กเอาไว้นะคะ เราจะออกไปยังไง นี่คือประเด็น ทำอะไรไม่ได้ด้วย อ่ะ กดได้เหรอ อ้าว ออกได้แล้วค่ะทุกคน นี่เรากลับมาตรงไอ้ประตูตรงนี้เลยเหรอ งั้นเราก็ต้องออกสิ โอ้ ฝนตกด้วยล่ะค่ะทุกคน ฝนตกด้วยล่ะค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน part นี้ก็จบแล้วนะคะ ยาวนานมากๆเลยกว่าจะจบนะ ก็เวลาดูที่ยูเล่นน่ะ อาจจะมีแบบตัดโจ๊ะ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 หน่อย เพราะว่า part นี้ค่อนข้างที่จะหนักมากเลยเรื่องการแก้ไขปริศนา ซึ่งยูก็ไม่ค่อยที่จะแบบเข้าใจมันสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พยายามเต็มที่แล้วเนาะ ตั้งแต่แบบตารางตัวเลข ตั้งแต่ symbol ต่างๆ ที่งงมากที่สุดในเกม ไม่ใช่เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาอย่างเดียว ทางก็หลง <laughs> หลงทาง หลงวนเวียนมาก ซึ่งด้วยความที่เกมมันดีไซน์ออกมาให้เราเล่นแบบห้องเล็กที่ไม่เล็กจริงๆอ่ะ มันก็เลยแบบหลง ยูเดินหลงมากเลย ถ้าใครดูอ่ะ ยูจะแบบต้องขอประทานโทษเลยที่ต้องตัดแบบฉากเยอะมากเลยนะคะ ขอโทษจริงๆ เอาละค่ะทุกคนก็ถือว่าน่าจะเต็มอิ่มนะคะกับ part นี้นะคะ part นี้เป็น part ที่ 4.2 นะคะ ก็ซึ่งเป็น part สุดท้ายของการมาตามหา รายละเอียดในโบสถ์แล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะคะ มีอะไรอยากพูดคุยกันคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ ยูมาตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะคะ ขอบคุณคนดูที่ดูตั้งแต่แรกจนจบนะคะ แล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใน part หน้านะคะ ว่าเราจะไปเจออะไรบนเขา part นี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย